ก็สวัสดีคนดูทุกท่าน เอฟ ซี ทุกคนนะครับผม ก็ยินดีต้อนรับสู่ช่องอีสานพาจ้วงนะครับผม ก็คลิปที่แล้วเราทำเป็นต้มเห็ดระโงกนะ เป็นอะไรวะแกงเห็ดระโงกนะเนี่ย นี่ กินทุกคนแซ่บๆนี่แบบโอ้โหใหญ่มากเลย เนี่ย เห็ดระโงกคน นี่ดูดิเต็มเต็มเลยนะเห็ดระโงก หนึ่งสองสามจัดไป คนที่มากินคนนะเรารสชาติแบบ หวาน แล้วก็แบบกลิ่นเหมือนทุกรากไม้นะคนนะ โอ้ โหดอกนี้โคตรใหญ่คนนะ ตอนเราต้มตอนที่เรายังไม่ต้มคือดอกมันจะบานแบบ มันจะเหี่ยวนะตอนต้มไปนะดูดิ โห แพงมากคนนะ กินน้ำก่อน ตัวใหญ่เลยเลย ทางตรง หวานมาก ดูดิอันนี้ตัวเล็กตัวนะได้ดอกพุ่มๆ หวานมากบอกเลย เหมือนของเรกันนะเช่น เป็นเนื้อวัวปะ มันมี เอ หนึ่ง เอ สอง เอ สาม เอ สี่ ไป เอ ห้า เหมือนกันเนี่ยของแรเลยเปลี่ยนเหมือน เอ ห้า ของเนื้อวัว ของเห็ดบรรดาเห็ดคนนะ หายากมากคน มีเห็ดผึ้งพวกเห็ดขมผสมนะ อันนี้เห็ดระโงกจริงๆเลยเนี่ย ดูขาเลย อ๋อเอ้ย ยั่วจ้า อ๋อ โอ้ย ตอนนี้แบบกลางตุ่มๆบานๆแล้วนะ พุ่มกับพุ่ม โอ้เต็มเต็ม อ่า my god ดูดิ อ่า สุดยอด อ่า โอ้ เดินให้ขมนะคนนะอย่างที่ขมจริงอ่ะ ไอ้ตัวพัง อร่อยไอ้เหี้ยโคตรอร่อยบอกเลย ในแบบปุ่มๆอย่างเงี้ย เล็กๆเงี้ยเลยเนี่ย เวกูด บอกเลยของแบร์ เนี่ยเลย เออเหมือนเห็ดฟางนะเห็ดฟางอ่ะเหมือนเหมือน อ่า แบบกรึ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 บ เนี่ย มันข้าวเหนียวนะเห็ดจำๆหน่อย โอ้โห เดี๋ยว มันเป็นอาหารเป็นบ้านนะ ตามป่าตามอะไรนี่ ส่วนมากเก็บไม่ค่อยได้นะ หายาก คนเก็บเยอะทุกคน นี่ หนึ่งสองสามจัดไป เออสิบรอบแล้ว น้ำน่ะ อืม กินได้ดูเฉยๆผมนะ กินกระเป๋า แต่เรากินข้าวด้วยคนนะ กินข้าวด้วยถึงจะอิ่มคนนะ กินตรงนี้ไม่อิ่มหรอก โห โอ้ กลางเยอะกลางปลาทูเค็มนะ เออแต่บ้านผมใส่ปลาทูเค็มแล้วนะ ใส่ปลาทูเค็มด้วย โอ้ยอด อ๋อ ทีสุดท้ายคนนะ จะล้าง ทีสุดท้ายแล้วคนนะ นี่จับแม่งเลย เนี่ย ยอด นานๆได้กินทีปีละครั้งคนนะ น้ำล้างปาก โอเคครับผมก็ สุดท้ายขอบคุณทุกคนครับชมครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับผม เกิดมากินชิมให้ดูนะเป็นแบบทำเสร็จต้องชิมให้คนดูเดี๋ยวก็ถามว่าทำอะไรไม่ชิมผมนะผมว่าชิมดูนะ อ๋อ นี่แซ่บมากแกงเห็ดระโงกผมนะ ไปแล้วทุกคนเจอกันครับผมสวัสดีครับ บ๊ายบาย ไปแล้วทุกคนบ๊ายบาย